Android มันค้างนะคะตัดสินใจอยู่นานไม่เคยใช้ iPhone มาก่อน ลองลงทะเบียนดู 30 นาทีผ่านการอนุมัติ
เจอเราจากช่องทางไหนมาคะ
ก็ Facebook ค่ะมันเด้งขึ้นมานะ
ตอนนั้นคือตัดสินใจอยากได้เปล่าหรือว่าคิดคิดอยู่
ตัดสินใจอยากได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้ iPhone มาก่อน
ก่อนหน้านี้ใช้รุ่นอะไรคะบอกได้ไหม
Android ค่ะพี่แฟนหนูเขาอยากได้เครื่องใหม่เวลาเขาส่งงานมันจะได้เร็ว Android มันค้างนะคะพี่ตัดสินใจอยู่นานนะคะกว่าจะเอานะคะ เห็นรีวิวเยอะแบบนี้ว่า ufriend อนุมัติง่ายอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยลองลงทะเบียนดู พี่เขาบอกว่าต้องรอประมาณ 1 วันแต่ไม่ถึง 1 วันเลยค่ะ ประมาณ 30 นาทีก็เอกสารผ่านการอนุมัติ อนุมัติไวมากเลยค่ะพี่
อันนี้ว่าเอารุ่นอะไรมาคะแบบ
iPhone 11 มือหนึ่งจ้ะ
มือหนึ่งพอหลังจากว่าได้มาใช้บริการแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
บริการไวมาก ราคาน่ารักผ่อนสบายค่ะพี่ 10 เดือน ไม่ต้องลังเลค่ะ ufriend คืออนุมัติไวประทับใจสุดๆเลยค่ะ ประทับใจมากแบบสุดๆเลยค่ะ
โอเค
สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย